ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto Car Update วันนี้เราจะมาเจาะลึกถึง Mitsubishi L200 รุ่นปี 2026 ที่อาจเป็นรุ่น Heavy Duty ที่สุด เราจะมาสำรวจกันว่าอะไรที่ทำให้รถรุ่นนี้พิเศษอะไรที่คุณคาดหวังจากรถใช้งานหนักตัวจริง และคาดเดาฟีเจอร์ลับซ่อนเร้นมานานที่อาจเพิ่มความโดดเด่นให้กับรถรุ่นนี้ หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้ยาวนานอย่าพลาดชมลองนึกภาพว่าคุณได้ก้าวเข้าไปในลานจอดและเห็น L200 Heavy Duty ปี 2026 แวบแรกมันดูน่าเกรงขามกว่ามาก ทั้งท่าทางที่สูงขึ้นล้อที่ใหญ่ขึ้นแข็งแกร่งขึ้น และบึกบึนขึ้นแต่ภายนั้นมีอะไรมากกว่าแค่รูปลักษณ์เครื่องยนต์ และสมรรถนะใต้ฝากระโปรงคุณน่าจะคาดหวังเครื่องยนต์ดีเซล 2.4 ลิตร พร้อมเทอร์โบชาร์เจอร์ขั้นสูง ให้กำลังประมาณ 181 แรงม้า และแรงบิด 430 นิวตันเมตร ที่ประมาณ 2,500 รอบต่อนาทีตัวเลขเหล่านี้มีอยู่ใน L200 รุ่นปัจจุบันอยู่แล้ว เพื่อให้มีคุณสมบัติเป็นรถรุ่น Heavy Duty รุ่นนี้อาจมาพร้อมชิ้นส่วนภายในที่เสริมความแข็งแกร่ง ได้แก่ลูกสูบที่แข็งแรงขึ้นระบบระบายความร้อนที่ดีขึ้น อาจมีออยล์คูลเลอร์หรือชุดระบายความร้อนเสริมหรือแม้แต่รุ่นเทอร์โบคู่เสริมสำหรับผู้ที่ชอบความแรงระบบส่งกำลังน่าจะเป็นเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีด หรือเกียร์อัตโนมัติแบบอัปเกรด พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ทนทานโหมดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Easy 4WD ที่สามารถเลือกได้ พร้อมอัตราทดเกียร์ต่ำสำหรับการขับขี่แบบออฟโรด หรือการขับขี่แบบบรรทุกระบบช่วงล่างแชสซีและยางระบบช่วงล่างสำหรับงานหนักหมายถึงระบบช่วงล่าง ที่ได้รับการอัปเกรด ได้แก่สปริงที่แข็งขึ้นแหนบด้านหลังที่แข็งแรงขึ้น หากมีการบรรทุก และโช้คอัพที่ดีขึ้นเหล็กกันโคลงด้านหน้าเพื่อลดการโคลงของตัวถังการเสริมความแข็งแกร่งให้กับแชสซีอาจมีการเพิ่มรางเฟรมเสริมความแข็งแรงการป้องกันใต้ท้องรถเพิ่มเติมเช่นแผ่นกันกระแทกการป้องกันและอื่นๆ ล้อและยางจะมีขนาดใหญ่ขึ้นและทนทานขึ้นเช่นล้ออลลอยขนาด 18 นิ้ว พร้อมยางแบบออลเทอเรน เช่นขนาด 265 60 R18 พร้อมยางอะไหล่สำหรับงานหนักการออกแบบ จะประกอบด้วยแผ่นกันโคลงตะขอเกี่ยวลากจูงด้านหน้าและจุดยึดขนาดและความจุคุณต้องการบรรทุกและลากจูง ได้น้ำหนักรถรวมอาจอยู่ที่ประมาณ 2,800 กิโลกรัม โดยมีน้ำหนักบรรทุกเปล่าอยู่ที่ประมาณ 1900 ถึง 2000 กิโลกรัมขนาดกระบะบรรทุกที่เหมาะสม ความยาวประมาณ 1,520 มิลลิเมตรสำหรับกระบะบรรทุกความกว้างที่เหมาะสมผนังรถลึกเพียงพอระยะฐานล้ออาจอยู่ที่ 3,000 มิลลิเมตร เพื่อให้สมดุลกับความสะดวกสบายในการขับขี่ และพื้นที่บรรทุกระยะห่างจากพื้นรถอาจสูงกว่า 200 มิลลิเมตร ขึ้นไปจึงสามารถลุยบนเส้นทางที่ยากลำบากได้ ความจุเชื้อเพลิง 75 ลิตร ให้ระยะทางที่เหมาะสมแม้ในขณะบรรทุกภายนอก และการออกแบบเมื่อมองจากภายนอก L200 รุ่น Heavy Duty จะมาพร้อมกระจังหน้าแบบ Dynamic Shield ของ Mitsubishi แต่จะดูแข็งแกร่งกว่ามีกันชนหนาขึ้นตกแต่งโครเมียมหรือโลหะเพื่อการปกป้องไฟเลดที่ได้รับการอัปเกรด ไฟหน้าเลด ไฟตัดหมอกเลด ไฟวิ่งกลางวันกระจกมองข้างปรับความร้อนแบบพับไฟฟ้าพร้อมไฟเลี้ยว เลดมือจับประตูอาจเป็นแบบโครเมียม หรือแบบเสริมความแข็งแรงมือจับประตูหลังแข็งแรงบันไดข้าง เพื่อให้เข้าออกได้ง่ายขึ้นราวหลังคาเป็นอุปกรณ์เสริมกระจกป้องกันรังสี UV กระจกความเป็นส่วนตัวด้านหลังที่ปัดน้ำฝนแบบเซ็นเซอร์การ์ดป้องกันใต้ท้องรถแผ่นกันโคลนหน้าและหลังภายในและความสบายภายในห้องโดยสารคาดว่า จะมีเบาะนั่งคู่หน้าแบบสปอร์ตหุ้มหนัง หรืออย่างน้อยหนังสังเคราะห์คุณภาพสูง ปรับไฟฟ้าเลื่อนปรับเอนและปรับระดับ